ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ตอตาชิมยามิงกลาบาคามิยะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมอิสระชูศรีจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล มิงกลาบาคามิยะ
ပါဆရာอิสระ သောတရှင်များမင်္ဂလာပါရှင်
ครับ
เอามาไม่เป็นไรพูดต่อไปเลย
อาจารย์มิมิครับ ไม่รู้เดือนนี้มันรู้สึกยังไง รู้สึกว่าสบายอกสบายใจยังไงบอกไม่ถูกนะครับ
ทำไมเลย เมื่อกี้นี่มิมิ ทำไมเลย เมื่อกี้นี่มิมิ
พูด
สะดุ้งไป
ก็ ก็ตอนตอนทักทายเหรอครับ
อ่า ไม่เป็นไรให้ให้คนออตัดเอาพูดใหม่
ตอต้าชิมยามิงกลาบาคัมยะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมอิสระชูศรี จากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย เอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล มิงกลาบาคัมยามะ มิงกลาบาคัมยะ สยามามิมิ
မင်္ဂလာပါဆရာอิสระသောတရှင်များမင်္ဂလာပါရှင်
ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ต้อนรับท่านสู่รายการภาษา อาจารย์มิมิครับ
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนเมษายนร้อนมากเลยนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่า มันมีบรรยากาศเฉลิมฉลองยังไงก็บอกไม่ถูกนะครับ คงเป็นเพราะเดือนนี้เป็นเดือนสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนพม่าก็รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เหมือนกันค่ะอาจารย์ก็เดือนเดียวกันวันเดียวกันด้วยยังไงคะ
ครับ เอ่อ เข้าใจว่า
อาจารย์ก็เดือนเดียวกันวันเดียวกันด้วยยังไงคะ
ครับ เอ่อ เข้าใจว่าที่ประเทศพม่านี่ หยุดสงกรานต์เฉลิมฉลองกันเป็นเวลานานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณสักห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ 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 วันนี้งั้นเรามาคุยกันเรื่อง เอ่อ สงกรานต์ดีไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะไม่ต้องพูดถึงเลย ก็หนักกว่าที่นี่ค่ะ
<laughs> ไม่ทราบว่า เอ่อ เรามาเริ่มจากคำศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องกับสงกรานต์ดูบ้างนะครับ
ก็ดีค่ะอาจารย์
ครับ คำว่าสงกรานต์นี่ภาษาพม่าว่ายังไงนะครับ
ติ้งจา
ติ้งจาน
ติ้งจา
ติ้งจาน
นะคะบาง
ติ้งจาน
นะคะบางคนก็ออกเสียงเป็นตะจา
ตะจาน
นะคะตะจา
ครับ
นะคะถ้าหากว่าบางคนพูดว่าติ้งจาอันนี้ก็ไม่ผิดนะ
ครับ
บางคนก็ออกเสียงเป็นตะจาก็ไม่ผิดเหมือนกันค่ะอาจารย์นะบางคนก็พูดแบบครึ่งเสียงบางคนก็พูดแบบเต็มเสียงนะคะ
ตะจาน ครับ จริงๆก็คือคำเดียวกันกับสงกรานต์นะครับ
คำเดียวกันค่ะ ตัวเขียนเป็นคำเดียวกันค่ะ
ครับ คือถ้าเราไปเที่ยวพม่าในช่วงวันสงกรานต์พอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า เอ่อ อะไรที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆครับ เวลาคนพม่าเขา เล่นสงกรานต์กันหรือว่า สาดน้ำกันเนี่ยครับ
อือฮึ
เราจะได้ยินอะไรครับ
ก็ ที่พม่าเนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยเขามีเพลง นะคะเฉพาะวันสงกรานต์
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์ก็เลยแบบอาจารย์ถ้าหากว่าเข้าไปเออออกจากสนามบินใช่ไหมเข้าไปในเมืองเนี่ย
ครับ
อาจารย์ได้ยินแบบไปในเมืองเนี่ย
ครับ
อาจารย์ได้ยินแบบ เสียงดนตรีพม่ากับ เพลง เกี่ยวกับสงกรานต์เนี่ยโอ้โห
สงกรานต์
ถึงในเมืองเลย
ครับ
นะคะก็เลยแบบได้ยินไปเรื่อยๆๆ
ครับ
ตลอดทางเลยแล้วก็อาจารย์ได้เห็นเวที ใหญ่ๆเวทีเล็กๆนะก็สายยาง
อ๋อครับ อืม ครับ
นะคะอาจารย์ไม่ไม่ใช่แบบเอ่อประเพณีที่นี่แบบใช้คานแล้วก็แบบขออนุญาตแบบสระน้ำหน่อยนะอะไรไม่ขออนุญาตแล้วค่ะสระเลยค่ะ
อ๋อ มันไม่ต้องมีการพูด ขออนุญาตเลยแหม
ใช่ค่ะเออแบบแบบแบบอัตโนมัติรู้กันเองไงคะแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เราก็ต้องขออนุญาตท่านนิดนึงอะไรพวกนี้นะเอ่อท่านคะแบบขอแบบสระน้ำหน่อยนะอะไรพวกเนี้ยนะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบเออพวกเราแบบด้วยกันเนี่ยไม่ขอแล้วรู้เลยว่าโอ้โหสระเป็นแบบ
ครับ ครับอ๋อแล้ว
จริงๆเลย
ครับ
สนุกดี
แล้วตอนที่ขอผู้ใหญ่สาดน้ำนี่พูดเป็นภาษาพูดเป็นภาษาพม่าว่าอย่างไรครับ
ค่ะ ရေလောင်းပရစေ
เยเล้า
ปยาสี
ปยาเส
ปยาสีเนี่ยคำที่แบบ สุภาพมากๆที่แบบขอนั่นเองค่ะ
ปยาเส
ปยาสี
ครับ
นะคะ
เอ่อ
เยก็คือน้ำ
น้ำครับ
လောင်းแปลว่า
เล้า
สระใช่ไหมคะ
รถใช่ไหม
ลดก็ได้
รถ
อ่าลดก็ได้อันนั้นก็ได้ก็เลยแบบเราก็ต้องบอกว่าရေလောင်းပရစေ
เยเล้าปยาเส
อ่าแต่ไม่มีใครปฏิเสธนะคะอาจารย์
แล้วผู้ใหญ่เอ่อจะจะกล่าวอะไรไหมครับ
ก็อ๋อเออเออเออก้าวแดก้าวแดนะเออก็ก็ดีดีอะไรพวกเนี้ย
กังเดกังเด ครับ ครับ
น้ำหรือว่าแบบสระน้ำเนี่ยเราก็ถือว่าแบบจะได้แบบ เอ่อร่มเย็นใช่ไหมอะไรพวกเนี้ยอากาศร้อนๆแบบเดือนที่แบบอากาศร้อนมาด้วยก็เลยแบบเขาก็บอกเออดีดีแล้วก็เขาก็บางที
ครับ
เราก็ขออวยพรให้ท่านท่านก็อวยพรให้เราเหมือนกันท่านก็อวยพรให้เราเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะว่าแบบขอให้มีความสุข ที่แบบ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 ช่วงปีใหม่อะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อ ครับ ไหนลองยกตัวอย่างประโยคที่เรามักจะได้ยินคนพม่าอวยพรกันและกันในช่วงสงกรานต์ให้ฟังหน่อยครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะยาวนิดนึงนะคะอาจารย์นะคะ
ครับได้ครับ
นิติหมา
นิติ
ติแปลว่าใหม่ปีใหม่นะนิติแปลว่าปีใหม่
ครับ ครับ
นิติหมา
นิติหมา
นะที่ปีใหม่เนี่ยนะคะ
ครับ
มิงลาอเปาเน
มิงกลาอเปาเนะ
ပြည့်စုံပါစေ
เปียส่งบาเซ
ပြည့်စုံแปลว่าครบถ้วน
เปียส่ง
อือฮึเนาะครบถ้วนที่แบบเส้นไหนที่เราต้องการอะไรพวกเนี้ยครบจะได้แบบครบนะคะ
นะครับ ครับ
မင်္ဂလာအပေါင်းแปลว่า အပေါင်းหมายถึงမင်္ဂလာก็ทุกคนก็รู้แล้วว่าเป็นมงคลใช่ไหมคะ
ครับ
အပေါင်းหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้มีมงคลครบถ้วน
ที่แบบมีมงคลทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม ครับ
นะคะ
อ๋อครับ
ก็เลยเหมือนแบบ มีความสุขในการ ที่แบบเรา หวั่นไว้อะไรพวกเนี้ยนะขอให้แบบครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างอะไรพวกเนี้ยสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะคะก็เลยแบบนิติหมาမင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေ
นิติหมา มิงกลาเปาเนะ เปียส่งบาเซ
ပြည့်စုံ ပါစေ
ครับผมสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อยนะครับระหว่างประโยค อวยพรกับประโยคบอกเล่าทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างประโยค เดที่แปลว่า
ค่ะค่ะ
ดีแล้วดีแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ลงท้ายด้วยเด
ค่ะ
แต่ถ้าประโยคอวยพรหรือขอร้องเนี่ยเหมือนจะลงท้ายด้วยบาเสใช่ไหมครับ
อ่า นะคะถ้าหากว่าขอร้องเนี่ยไปย่าสี
ปยาเส
นะคะแล้วก็พรให้คนอื่นใช่ไหมขอพรอะไรพวกนี้ก็คือปาสีค่ะอื่นใช่ไหมขอพรอะไรพวกนี้ก็คือปาสีค่ะจ้ะ
บา บาเซครับ
นะคะอย่างเช่นเดี๋ยวมิมี่ ตัวอย่างให้นิดหนึ่งเพราะว่า
ได้ครับ
คนไทยเวลาไปไหนไปไหนชอบพูดว่าขอให้โชคดีนะโชคดีโชคดีใช่ไหมก็เลยแบบเขาก็อวยพรให้เราเหมือนกันใช่ไหมเปลี่ยนแบบนี้ก็คือเอาบาซี
ครับ กางเก้าบาเซ
เห็นไหมคะอาจารย์บาซีเนี่ยเป็นขออวยพร
ครับครับ
นะคะ กลางกลางก็คือโชค
ครับ
นะคะโชคลาภเก้าบาซีเก้าก็คือดี
ครับ
นะขอให้โชคดี
กางเก้าบาเซ
นะ ก็เลยบาซีก็เลยเปรียบเทียบกับขอให้กับขอให้แล้วก็เซนข้างหน้าเกิดขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะคะกลางเก้าบาซี
กางเก้าบาเซ
อ้าวขอให้ถูกหวยนะอ้าว ตัวยันนะคะอาจารย์แค่ตัวยัน ทีก็คือลอตเตอรี่
ครับ
เป้าก็คือถูกนะ
ทีเป้า
ทีเป้าปาซี
ก็บาเสนี่ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะคล้ายๆขอให้
ใช่ขอให้
แบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะอ้าวขอให้แบบ สบายดีนะ
ครับ
นะคนที่คนป่วยใช่ไหมคนป่วยก็เราไปเยี่ยมเขาขอให้แบบหายไวๆนะอะไรพวกเนี้ยนะเมีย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 ก็คือไวๆใช่ไหม
เมียเมีย
นะเมียเมียก็คือไวๆใช่ไหม
เมียเมีย
เมียเมียနေကောင်းပါစေเห็นไหม
ขอให้หายไวๆ
ใช่
ครับ
นะနေကောင်းก็คือสบายดีใช่ไหมขอให้
ครับ
สบายดีไวๆก็คือขอให้ ไวๆนะ
หายไวๆครับ
นะหายไวๆนะคะก็เลยไปเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์บาซีก็คือขอให้
บาเซ คือถ้าหากเราขออยากจะขอให้ใครเป็นอะไรดีๆเงี้ยเราก็จบลงท้ายด้วยบาเซ
บาซีแน่นอนค่ะอาจารย์นะคะก็
ครับครับ
ถ้าหากว่าไปยาซีเนี่ย
ขอ
ขอ
ครับ
นะคะขอเราขออ้าวมีของกินวางไว้ที่บนโต๊ะนะคะ
ครับ
มิมิก็เลยไม่รู้ว่าใครวางไว้
อืม
อาจารย์ก็อาจารย์ก็เลยบอกไม่ใช่ของฉัน
ครับ
อ่านะก็อีกคนนึงมีนั่งอยู่สองสามคนไม่รู้ของใครก็แต่มิมิอยากกินขึ้นมาใช่ไหมเออหิวแล้วขึ้นมาเนาะ
หิวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆเราก็เลยบอกว่าเนาะ ซาปยาสี
ซาปยาเสขอกินหน่อย
ขอกินหน่อยใช่ไหมซาปยาสีหน่อยใช่ไหมซาปยาสีอ่ะมีกาแฟหรือว่าโอวัลตินมีเครื่องดื่มใช่ไหมวางไว้อ่ะเต้าปยาสีนะเห็นไหมเต้าปยาสีกาแฟเต้าปยาสี
อืม อืมครับ
นะขอกินกาแฟหน่อยอะไรพวกเนี้ยก็อันนี้เป็น
อ๋ อ
เราขอจากเขาแม้แต่มิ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 ขอ pocket money ภาษาတောင်းပါရစေใช่ไหมอันนี้เป็นแม่ขอตังหน่อยนะอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมไปสาတောင်းပါရစေတောင်းแปลว่าขอไง
<laughs> อ๋อ
นะคะเป็นแบบเนี้ย request ไงคะ
ครับ
ก็เลยไปภาษาတောင်းပါရစေเห็นไหมปยาสีเนี่ยคนที่ไม่อยากให้ยัน
ผม ผมก็ต้อง
ใจอ่อน
ผมก็ต้องมาชีบู ไม่มีต้อง
ใจอ่อน
ผมก็ต้องมาชีบู ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ต้องมีนิดนึง
ต้องมีนิดนึงเนาะค่ะ
ครับครับ อ่าเราก็ได้อ่ายกตัวอย่างประโยคเกี่ยวกับการขอร้องและก็
ค่ะ ค่ะ
การอวยพรไป
ใช่ค่ะ
อ่านิดหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่
ค่ะ
สงกรานต์พม่าอีกนิดนึงนะครับ
ได้ได้ค่ะ
ตะกี้ที่
นิติหมา
นิติหมา
မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့
มิงกลาอาเปาเน่
ပြည့်စုံပါစ
แกส่งบาเซก็คือขอให้
ေ
ประสบมงคลทุกประการในปีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้เมื่อกี้ผมสงสัยครับว่า
ค่ะ
ถ้าคนพม่าเวลาเขาจะสาดน้ำใส่กันเนี่ยเขาไม่ขอร้องกันยกเว้นว่าจะขอรดน้ำผู้ใหญ่เนี่ย
อืม อือฮึ
แล้วเขา
สถานีวิทยุศึกษา
พูดอะไรกันไหมครับเวลาที่สาดน้ำกันเช่นแบบเอาอีกเอาอีกหรือว่าแบบหนาวจังเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ มีสิคะอาจารย์ถ้าหากว่าเด็กๆมา สากันใช่ไหมก็เราก็เย่เด็กด้วยใช่ไหมก็เอาอีซี่เอาอีซี่ใช่ไหมอะไร
ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหมก็เอาอีซี่เอาอีซี่ใช่ไหมอะไร
ครับครับ ครับครับ
แปะองแปะองแปะแปลว่าสะ
แปะอ๋อครับ
อ่านะแปะแปลว่าสะล้องแปลว่าเหมือนแบบรถนะคะ
รถ ครับ
ก็แปะองแปะอง
อ๋อ
ใช่ไหมแปะองแปะองก็เลย
อีกใช่ไหมครับ
เอาอีกเอาอีกเออแบบซาอีซาอีซิอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
นะคะ
อ๋อ งั้น
องก็คืออีกก็ได้ค่ะ
อีกนะครับงั้นก็อาจจะ บอกท่านผู้ฟังนิดไหมครับว่าคำศัพท์ที่เมื่อกี้เราผ่านไปมีคำว่ารดน้ำก็คือ
ค่ะ
เย
เยลอง
เยเล่า
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าศาสตร์ใช้คำว่า
ก็เยแปะ
เยแปะนะครับ
นะเยแปะเต
เยแปะเต
เยลองเด
นะครับ เป็นสองความหมายนะครับ
นะ สองความหมายนะคะเด
นะครับ เป็นสองความหมายนะครับ
นะ สองความหมายนะคะเป็นแบบนี้
ครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขา เยแปะเราแล้วเนี่ย เราก็แปะองแปะอง
อ่าแปลองแปลองนะถ้าเป็นเยเล่าเนี่ยไม่ค่อยแบบบอกว่าเราองเราองหรอกเยเล่าก็คือต้องมีมารยาทที่แบบเนาะ
โอเค ครับครับ
สุภาพสุภาพหน่อยอะไรพวกนี้ค่ะ
อันนี้ก็มีศาสตร์อีกใช่ไหมครับ
ก็เลย ใช่
มีไหมครับ ผมเข้าใจว่าที่ประเทศพม่านี่มีชื่อเสียงมากเลยเรื่องของการสาดน้ำแล้วก็มีการ มีน้ำแข็งผสมลงไปด้วยใช่ไหมครับ
โอ้
ให้
อาจารย์คะหนักเลยค่ะไม่มีบอกแล้วว่าสงกรานต์พม่าเนี่ยหนักกว่าเพื่อนบ้าน <laughs> นะคะน้ำแข็งก้อนใหญ่เบ้อเร่อน่ะ
ครับ อ่า
เปเปอร์อาจารย์รู้เปเปอร์ใช่ไหมคะเขาก็ใส่น้ำแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำแข็งก้อนแบบแบบเป็นประมาณยี่สิบโลอะไรพวกนั้นใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ใส่จมลงไปเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เลยน้ำมันก็เย็นเชฟเลยใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็มาสาดกับน้ำเนี่ยเวลาคนที่โดนเนี่ยสะดุ้งไป
ครับ
ขนาดนั้นเลยค่ะแบบเย็นมากเลยอาจารย์
ผมผมผม ผมเคยผมผมผม
แบบเย็นมากเลยอาจารย์
ผมเคยมีโอกาสเห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเคยไปเที่ยวพม่าช่วงเล่นน้ำสงกรานต์พอดี
จ้า จ้า
เหมือนเวลาเขาโดนน้ำสาดหนาวๆเขาพูดอะไรสักอย่างแต่ผมไม่ไม่ไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ไม่บางคนตกใจค่ะอาจารย์บางคนตกใจก็เลยพอสะดุ้งเนี่ยอมเล
ครับ อัมมาเลอัมมาเล
<laughs> ใช่ไหมคะอาจารย์คำนี้ใช่ไหมคะอมเลก็เลยโอ้ยอะไรโอ้อะไรแม่อะไรมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อัมมาเลอัมมาเลอ๋อเป็นคำอุทาน
อมเลนะ คำอุทานเฉยๆค่ะ
ครับ
อมเลแบบโอ้เอไลดานะเอไลดาเขาเย็นจังนะ
อ๋อเอไลตา
เอไลดา
เอไลตา
นะ ไลดาก็คือเราก็เคยสอนแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าจังเลย
ใน ใช่ครับจังเลย
ใช่ไหม นะเอไลดาอุ้ย
หนาวใช่ครับจังเลย
ใช่ไหม นะเอไลดาอุ้ยเย็นจังเลยเย็นจังเลยนะเอไลดาก็คือเย็นจังเลยนะ
หนาวจังเลย ครับ
น้ำเย็นใช่ไหมคะถ้าหากว่าตัวเองอะ โดนน้ำมาทั้งวันแล้ว เวลามีลมพัด ด้วยก็เลยรู้สึก
หนาว
หนาวก็คือชันเด
ชันเด
ไม่เหมือนเอเด
เย็น
เย็น ชันเดก็คือ
หนาว
ตัวเองรู้สึกหนาว
ครับอืมเอเอเดนี่คือหนาวเย็น
เย็น
แต่ถ้าเป็นชันเด
ก็คือหนาว
หนาวครับ
นะคะถ้าหากว่าอากาศร้อนมากๆ
ครับ
โอ้แบบร้อนแบบสี่สิบสอง สี่สิบสามองศาเลยนะ ก็เราก็บอกว่าร้อนแบบสี่สิบสอง สี่สิบสามองศาเลยนะ ก็เราก็บอกว่า ปูเด
ปูเด
อมาเลปูไลดาโอ้ย
หนาวจังเลยเอ้ยร้อนจังเลยร้อนจังเลย
ร้อนจังเลยนะโอ้อมาเลปูไลดาไปว่าโอ้ยร้อนจังเลย
แล้วมันจะมีไหมครับเวลาเขาโดนน้ำเย็นเย็นสาดแล้วเขาพูดตรงข้ามไปเลยว่าอุ้ยร้อน
นะ อมาเลไม่ไม่ไม่บางคนมีนะ
ครับ
ที่เจนโดนเย็นใช่ไหมแต่เขาก็แกล้งพูดไงว่าอมาเลร้อนจังเลยอะไรพวกนี้นะอมาเลปูไลดามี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 ก็เลยแบบคนมันก็หัวเราะกันไง
เออ ปูไลตาอืม อืมอืม
เป็นแบบนี้นะสนุกสนานกัน ก็ถ้าหากว่าตัวเองรู้สึก ร้อน
ครับ
รู้สึก ร้อน
ครับ
เหงื่อแตก เราก็ใช้คำที่ว่าไอเต
ไอเต
นะไอไลดาเนาะไอเตก็ได้ไอไลดาก็ได้ไอไลดาก็แบบ
นี่คือคือร้อนอีกแบบหนึ่ง
ร้อนแบบ ร้อนที่แบบตัวเองอะร้อนเหงื่อแตก
อืมครับ
ใช่ไหมแบบเป็นแบบนี้ถ้าอากาศร้อนว่าตัวเองร้อนก็เราก็บอกว่าเอ่อไอไลดา
อืมครับครับ
ใช่ไหมคะถ้าน้ำเย็นโดนสระน้ำเย็นเอไลดา
ครับ
นะตัวเองหนาวรู้สึกหนาวความรู้สึกนะคะ
ครับ ครับ
หนาวก็คือ ชาไลดา
ชันไลตา
อ่าเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ก็เป็นคำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าปกติแล้วคนพม่านี่เวลาสาดน้ำกันกันไปทางสนุกสนานมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช
จะมี่ที่ว่าถือโกรธกันบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะบางคนก็อาจารย์คะไม่ใช่แค่สระกับน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นอะไรพวกนี้ บางคนก็มาบางคนก็มาใส่ที่แบบ เอ่อที่เนี่ยเขาใส่แป้งใช่ไหมคะ
ครับ
ที่โน่นน่ะ แลนค่ะอาจารย์เขาเอาหม้อ แบบถ้าเราเราทำกับข้าวเนี่ยก้นหม้อมันมี
อ๋อเขม่าเขม่า
เขม่ามันแบบดำใช่ไหมคะเขาก็เลยเอาน้ำมันไปไปมาเอาที่
ครับ เขม่าที่หม้อ
เขม่าเขม่าที่หม้อใช่ไหมแล้วก็ไปทาหน้าเขาอ่ะ
อ๋อครับ
อาจารย์คะหน้าโมโหไหมล่ะถ้าเราเราก็หน้าโมโหเราก็โมโหเหมือนกันใช่ไหม
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นประเพณีเก่าๆแก่ๆของพม่าที่แบบเราทำมา
อืมครับ
แม้แต่บ้านนอกชาวบ้านอะไรแม้แต่บ้านนอกชาวบ้านอะไรแบบนะ
อืมครับ ก็ทำกัน
ทำกันมาก็ โมโหก็ ไม่ได้
ต้องให้อภัย
แบบโมโหก็โมโหเหมือนกันเลยใช่ไหมแต่บางทีมันโมโหไม่ได้ใช่ไหมอารมณ์มันแบบบางทีก็ออกไม่ได้บางทีก็บางคนก็
สถานีวิทยุศึกษา
ทำไมมาทาฉันอะไรพวกเนี้ยก็ สาวพูดเหมือนกัน
ครับ
นะเออเขาก็แค่บอกว่า ทำไมมาทำฉันแค่นั้นเองก็ เด็กหนุ่มๆก็เขาก็ถามว่าโอ้เขาเขาก็ตอบว่าก็อันนี้เป็นช่วงสงกรานต์ไงอะไรแบบ ก็ ไม่นานนะโมโหก็โมโหไม่นานเท่าไหร่อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นประเป็นประเพณี
ใช
ก็จะอภัยกันได้
่ใช่ใช่
แล้วจะมีโอกาสไหมครับที่ถ้าหากว่าเราเผอิญว่าหลงเข้าไปในตรงนั้นพอดีแล้วเราอยากจะบอกว่าอย่าทำอย่าทำเนี่ยได้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะก็ ถ้าขอร้องดีๆเขาก็ไม่ถามนะแต่บางคนก็อยากแกล้งไงก็เลยแบบเป็นแบบเนี้ยก็
อ่าเราควร เราควรจะ
แกล้งไงก็เลยแบบเป็นแบบเนี้ยก็
เราควรจะเราควรจะพูดว่าไงครับเผื่อเผื่อฟลุก
อ่า มันเล่าแน่นะมันเล่าแน่มันเล่าแน่เออมันเล่าแน่
มาโลเน ก็คืออย่าทำ
อย่าทำอืม
อ๋อโลที่แปลว่าทำใช่ไหม
โลที่ทำอ่ะเรามาใช้ที่แบบมันเล่าแน่
มาโลเน
มันลุกปาเน่มันลุกปาเน่สุภาพนิดนึงใช่ใส่ปาก็สุภาพนิดมันลุกมาเน่มันลุกปาเน่เพราะว่าทำนะมันลุกปาเน่มันลุกปาเน่
ครับครับ ครับ มาโลปาเนี่ยไม่ทราบว่าการสาดน้ำแบบที่อะไรนะแปะเดเนี่ยนะครับเอ่อสาดกันกี่วันครับที่พม่า
เอ่อสี่ถึงห้าวันค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นมันเดเลเนี่ยห้าวันถ้าเป็นย่างกุ้งก็สี่วันอะไร
อ๋อครับครับเริ่มต้นวันที่
อืม วันอะไร
อ๋อครับครับเริ่มต้นวันที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม วันที่สิบสามค่ะอาจารย์
สิบสาม
สิบสาม
แล้วก็สาดกันอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เขาให้สาบแบบเป็นเวลานะคะ
ครับ
ช่วงเช้าตั้งแต่แบบหกโมงถึงแบบประมาณอ่า สิบเอ็ดโมงอะไรพวกนี้ก็เขาก็ให้หยุดแล้วแล้วก็ช่วงบ่ายสองเขาค่อยมาเล่นกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่แปลอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์ ผู้ใหญ่ก็ พูดกัน ช่วงสงกรานต์เนี่ยแปลอย่างหนึ่งก็คืออะไร เราโดน สาดน้ำ
ครับ
แล้วก็เราก็นั่งรถไปอีกลมมันก็พัดอีกเย็นอีก
ครับ
แดดก็ร้อนอีก
ครับ
แต่ไม่มีใครเป็นไข้เลย
อืมครับ
ก็เลยแบบเนี่ยแปลอยู่ตรงนี้เขาก็พูดกันนะทุกปีอ่ะผู้ใหญ่ทุกคนก็พูด ช่วงสงกรานต์น้ำสงกรานต์เนี่ย ต้นโดนนะถ้าคนไหนไม่โดนไม่มีมงคลเออเหมือนแบบเซียนที่แบบไม่ดีท่านไหนจะได้ล้านหมดหมดอะไรพวกเนี้ยนะเป็นเขาถือกันว่าเป็นแบบนี้ก็เลยโดนโดนนะไม่โดนไม่ได้ไม่โดนเนี่ยไม่มีมงคลอะไรพวกเนี้ยเขาผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็แบบแซวกันแบบเนี้ยนะก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ใช่ป่ะพอคิดดูแล้วก็อ๋อช่วงสงกรานต์นี่มาแบบบางคนแบบล่าจากหัวถึงเท้าเลย
อืม เราคุยกันเรื่องสงกรานต์แต่การอ่าเฉลิมฉลองด้วยการสาดน้ำใช่ไหมครับไม่ทราบว่าจริงๆแล้วนอกจากการเล่นน้ำแล้วนี่มี ประเพณีอย่างอื่นด้วยไหมครับที่เกี่ยวกับศาสนา หรืออย่างอื่นครับ
มีค่ะอาจารย์ ก็เออ บางคนน่ะเขาหยุดวันหยุดของพม่าเนี่ยวันน่ะเขาหยุด วันหยุดของพม่าเนี่ยวันที่ตั้งแต่วันที่สิบสามถึงยี่สิบสามเป็นวันหยุดของพม่าใช่ไหมคะก็เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
คนไหนที่ได้วันหยุดเนี่ยเขาก็จะบวชกันค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็บวชเป็นพระหรือว่าบวชเป็นเณรนะคะช่วงสงกรานต์เนี่ยคนที่เจ้าภาพเนี่ยถ้าสมมติโอเคผมอะจะทำเป็นเจ้าภาพนะพระประมาณหนึ่งร้อยแปดองค์หรือว่า
อืม
หนึ่งพัน องค์
ครับ
นะคะใครรู้เต้าเราใครก็มาบวชได้
อืมครับ
นะเขาเป็นเจ้าภาพใหญ่อะไรพวกเนี้ยก็มีคนก็มาสมัครแบบมาให้รายชื่อไม่ใช่มาสมัครนะมาให้รายชื่อที่แบบโอเค ผมอยากจะบวชอะไรต่ออะไรนะก็ประมาณพันองค์เนี่ยมีเลยอาจารย์เป็นหมื่นองค์ก็มีนะแล้วแต่คนแบบผู้มีศรัทธาเนี่ยเขาจะทำเป็นเจ้าภาพเท่าไหร่ก็ได้ก็ไปบวชกันประมาณเก้าวันเพราะว่าวันหยุดมันสิบวันไงคะ
ครับ
บวชกันเก้าวันบางคนก็เด็กๆก็น้อยอะไรพวกนี้ก็บวชแค่ประมาณสามวันบ้านอะไรบ้านนะนะก็บวชกันแล้วการทำบุญ ก็มี นะคะก็อันนี้เป็น ช่วงที่แบบสงกรานต์เนี่ยพวกเขาทำกันเกี่ยวกับศาสนา
อ๋อครับครับครับ
อืม
ก็มีสองเรื่องที่สำคัญสำคัญก็คือ
ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวข้อง
วันที่แบบสงกรานต์เนี่ยพวกเขาทำกันเกี่ยวกับศาสนา
อ๋อครับครับครับ
อืม
ก็มีสองเรื่องที่สำคัญสำคัญก็คือ
ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเพณีการบวชช่วงสงกรานต์ประมาณเก้าวันแล้วก็
ใช่ใช่
เรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์
ใช่
ที่สนุกสนานมากเลยนะครับ
ใช่
เมื่อสักครู่ผมเอ่อลืมมีคำว่าน้ำแข็งด้วยนะครับผมลืมถาม
ค่ะ เยเก
เยแก
นะ น้ำแข็งลงไปในถังแล้วก็น้ำมันเย็นแล้วใช่ไหม เราก็เรียกว่าเป็นเยเคเย
เยแค่เย
อ่า
อ๋อไม่ใช่น้ำเย็นเยเอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เยเคเย
เยแคเย
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรเยแคเย
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรครับตรงตัวเนี่ยฮะ
ก็น้ำเย็นไงคะ น้ำเย็นที่แบบเยเก
เยแกเย
แล้วก็มีน้ำใช่ไหม
ครับ
น้ำแข็งกับน้ำปนกัน เยเกเย
ก็คืออ๋อน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งอยู่
มีน้ำแข็งอยู่ใช่ค่ะ
แล้วในกรณีของ เยเอนี่คือเป็นยังไงครับ
น้ำเย็นเนี่ย น้ำเย็นที่อยู่ในตู้เย็นที่แบบไม่อันนั้นอะไม่มีน้ำแข็ง
ครับอ๋อเราเรียกเยเอนะครับ
เยเอ
แล้วถ้าน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้เราคุยกัน
อ่าเยปูที่แบบเยปูก็คือร้อนจัดแบบร้อนมากๆนะคะ
เยปู
เยปู ถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ย เยนุย
เยนเวครับ
ค่ะ
ปกติคนพม่าดื่มน้ำอุ่นหรือดื่มน้ำร้อนนะครับ
ก็น้ำธรรมดาที่แบบเยเฉยๆค่ะอาจารย์นะฮะแต่ผู้ใหญ่ก็ชอบดื่มน้ำ
อ๋อครับ
อุ่นใช่ไหม
เยนเว
เยนุยเนี่ยไม่ใช่เยนุยธรรมดาที่แบบเปล่าๆ
ครับ
แล้วก็เออเขาเกียงกันแบบน้ำชาแบบน้ำชาก็น้ำชาอ่อนๆน้ำชาก็น้ำชาอ่อนๆก็เลยเราก็เลยมาเรียกเป็นเยนุยจา
เยนเวจ้า
อาจารย์จำได้ไหมคะเคยให้แล้วนะคำศัพท์เนี่ยเยนุยจางก็คือน้ำชาชาจีนนั่นเองนะคะ
ครับ ครับครับ ก็นอกเหนือจากการพูดคุยกันเรื่องความสนุกสนานของสงกรานต์วันนี้เรา
ค่ะ
รูปประโยคใหม่ๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับในในภาษาพม่า
ค่ะ
ก็เรามาทวนกันหน่อยดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับก็ในการขอร้องกับการอวยพรเนี่ยรูปประโยคภาษาพม่าเนี่ยจะลงท้ายไม่เหมือนประโยค
ค่ะ ค่ะ
บอกเล่าทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าหากว่าเป็นขอขอร้องนะคะขอร้องก็คือขอขอร้องนะคะขอร้องก็คือ ลงท้ายด้วย ปาเซ
ปาเซครับ
นะอย่างเช่น นะ กังเกาปาเซ
กางเก้าบาเซ
ทีเป้าปาเซ
ครับอันแรกแปลว่าขอให้โชคดี
ค่ะอันที่สองทีเป้าปาเซถูกรางวัลนะคะ
นี่ ครับครับ
แล้วก็เนเกาบาเซ
ขอให้สบายดี
นะขอให้สบายดี มิงกลาชีบาเซ
ขอให้มีมงคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะ
แล้วก็
ก็อันไหนที่แบบชันตาบาเซแปลว่าขอให้ร่ำรวย
ครับ
นะคะ จามาบาเซ ขอให้สุขภาพดี
ครับ
นะเป็นต้นนะคะก็ข้างหน้าเส้นไหนที่เราอยากอวยพรเราก็เลยใส่ไปตามด้วยปาซี
ครับ
นะนี่ก็คือขอพร
ครับ
นะคะ
แล้วเมื่อกี้ขอรดน้ำหน่อยหนึ่งว่ายังไงนะครับ
ค่ะ นะขอ
หน่อยหนึ่งว่ายังไงนะครับ
ค่ะ นะขอร้องคำขอร้องใช่ไหมคะก็ยีเล้าปยาสี
ครับ เยล่อมปยาเส
นะขอลดน้ำหน่อยขอสาน้ำหน่อยยีแปะปยาสีไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะแปะก็แปะสาไปเลย
ขอรด เจ ครับ ก็คือ อ่ามี
นะคะ
มีสอง
ค่ะ
อ่า คำกริยานะครับ
ค่ะ
เยแปะ ที่แปลว่าสาดน้ำ
สระน้ำนะคะ
แล้วอาจารย์มิมี่ก็ อ่า แนะนำคำว่าองค์ที่ลงท้ายแปลว่าอีกใช่ไหมครับ
อ่าฮะแปะโอแปะโอ
ก็คือสาดอีก สาดอีก
เอ ลาโอลาโอก็คือหลุดอีกหลุดอีกใช่ไหมอะไรพวกนี้
ครับถ้าท่านผู้ฟังมีโอกาสไปเที่ยวสงกรานต์ที่พม่าอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
แปะโอง
ค่ะ
แปะโองนะ
โอที่ไปอันนั้นไปเลยเนาะจะได้แข่งกับเขาอืม
ครับ ก็ ครับ นี้เวลาในรายการของเราก็ใกล้จะหมดเข้ามาทุกทีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้อง เอ่อ ไม่ลืมหนึ่ง หนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือสุภาษิตดีๆที่เอามาฝากท่านผู้ฟังครับ ไม่ทราบว่าวันนี้อาจารย์มิมิจะเอาภาษิตอะไรมาฝากท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะมีค่ะมีค่ะอาจารย์คะ
สถานีวิทยุศึกษา
ถ้าอย่างนั้น
ก็พอดีเราคุยกันเรื่อง เอ่อ ปีใหม่สงกรานต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีภาษิตอะไรที่จะเตือนใจเราว่า เอ่อ ถึงปีใหม่แล้วเราควรจะทำยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะอาจารย์เป็นอาจจะเป็นไม่ใช่เป็นสุภาษิตนะคะอาจารย์นะคะอาจารย์คะก็เป็นการสั่งสอนของผู้ใหญ่เด็กเด็กๆอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ครับครับ ครับ
ก็ลูติเซติ
ลูติเซติ
นะคะลูติแปลว่าลูแปลว่าคน
ครับ
ติก็คือใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
เซแปลว่าจิตใจ
ครับ
แล้วก็ติก็คือหมายว่าจิตใจ
ครับ
แล้วก็ติก็คือใหม่นะ
ลูติ
ลูติเซติหมายถึงอ้าวปีใหม่แล้วนะลูก
ครับ
นะปีเก่าอ่ะอยู่ทำอะไรมานะทำอะไรผิดอะไรที่แบบสิ่งที่ไม่ดีท่านอะไรปล่อยไปเถอะนะแต่ตอนนี้หลังจากสงกรานต์เนี่ยอยู่ก็เปลี่ยนเป็นเหมือนคนใหม่คนหนึ่งใหม่แบบคิดดีแบบทำดีอะไรพวกเนี้ยก็ทำต่อไปนะอะไรพวกเนี้ยนะเหมือนแบบคำสั่งสอนแต่ลูกหลานอะไรพวกเนี้ย
คล้ายๆว่าพอถึงปีใหม่ก็ให้ทำตัวเป็นคนใหม่
ก็คือ ใช่ประมาณนั้นนะ
อะไรที่ไม่ดีก็
ถ้าเป็นคนใหม่จิตใจใหม่อะไรพวกเนี้ยนะอืม
อ๋ออะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ลืมไปซะ ก็ลืมไปซะ
ลืมไปซะอ่า
แล้วก็ตั้งต้นใหม่นะครับ
ใช่ประมาณนั้นนะคะอาจารย์นะคะก็ลูติเซติ
ลูติเซตินะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าถึงปีใหม่โอกาสใหม่ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรามีอายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ใช้ที่เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์มิมิมากเลยนะครับ ที่เอาคำสอนใจดีๆมาฝากพวกเราทุกครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
เจซูติงบาเดคเมีย
ကိစ္စမရှိပါဘူးရှင်
ครับ อ่า แล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังควินปิ้วบานเนาะ
ခွင့်ပြုပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา